จบแล้วนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 12 ของการทำคลิป Reels นะคะ ทุกคน ลองเอาไปทำดูตามนี้นะคะ แล้วมันจะมีสิ่งที่เราจะต้องทำ ต่อมานะคะ นั่นก็คือ การที่พอเวลาเราปล่อยคลิปออกไปเนี่ย เราจะ รอให้เพื่อนมา ดูคลิปเราอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องไปมีส่วนร่วมในการดูคลิปของคนอื่นด้วย เพราะว่า Reels เนี่ยมันหมายถึง วงกลม ม้วนได้ ม้วนฟิล์ม เป็นวงกลมอะค่ะ เป็นวงกลมก็คือการมีส่วนร่วมนั่นก็คือเราไปดูคลิปคนอื่น คนอื่นมาดูคลิปเรานะคะ ความหมายของเขานะคะ ทีนี้วันหนึ่งอ่ะ คุณจะต้องดูคลิปให้ได้อย่างน้อย 2-3 คลิปนะคะ นั่นก็คือการมีส่วนร่วมก็คือกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือว่า คลิปหรือคลิปไหนที่คุณ ถูกใจช่องนั้นคุณก็กดติดตามได้ค่ะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามีคนมาดูคลิปเรา แล้วเขากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้เราไปตอบกลับคอมเมนต์ แต่ไม่ใช่ตอบกลับแค่กดไลค์นะ หรือว่าให้อีโมจิเขานะคะ จะต้อง ตอบกลับด้วยคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าคอมเมนต์นั้นเขาคอมเมนต์มาอะไร ถ้าเขาคอมเมนต์แค่ชมก็ตอบกลับไปแค่ว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะนะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าพอเราเข้าไปในระบบแล้ว AI ของ Facebook อ่ะเขาก็จะจับดูว่า เราเนี่ยมีส่วนร่วมไหม พอถ้าเรามีส่วนร่วมแล้วคลิปเรา พอปล่อยออกไปเนี่ยเขาก็จะเปิดการมองเห็น เนี่ยค่ะ แต่เปิดการมองเห็นเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงกับการที่จะมีคนมากดไลค์กดแชร์นะคะ คือเขาก็จะส่งคลิปไป ถ้าส่งคลิปไปให้คนแบบจาก100 คนอาจจะเป็น 200-300 คน นั่นคือการเปิดการมองเห็นนะคะ แต่คลิปนั้น ถ้าเข้าถึงแล้วไม่มีใครมากดไลค์กดแชร์นั่นก็คือคลิปเรายังไม่มีประโยชน์สำหรับเขานะคะ อันนี้ เราจะต้องมาเช็คข้อมูลเชิงลึกใต้คลิปของเรานะคะ กดเข้าไปดูว่า คลิปเราเข้าถึงคนกี่คน แล้วการมีส่วนร่วมเขามากดไลค์กดแชร์กี่คน อันนั้น เราจะได้รู้ว่าคลิปเราทำแล้วมันประสบความสำเร็จไหม เราจะต้องหาวิธีการแก้ ทำคลิปให้มันดูน่าสนใจขึ้น อันนี้ค่ะ คือการเปิดการมองเห็นกับ การ มีคนมากดไลค์กดแชร์มีส่วนร่วมนี้ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน มันคนละอย่างนะ แล้วก็ มาพูดถึงกฎนะคะ กฎ ที่ ส่วนใหญ่บนเฟซนี่คือจะโดนบล็อกกันบ่อยมาก นั่นก็คือ เวลาที่ พอเราทำคลิปแล้วมันจะมี พอเขาส่งคลิปไปถึงคนแล้วมันก็จะมี คนที่เขามาขอแอด เราเป็นเพื่อนนะคะ มันมีสองทางนะคะหนึ่งคนที่มาขอแอดเราเป็นเพื่อนกับ คนที่ Facebook นำส่งมาว่าคุณอาจจะรู้จักหรือว่าคุณอยากคนที่คุณอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอะค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราไป กดรับคนที่เขา ขอมาเป็นเพื่อนกับเราก่อนนะคะ ถ้ามันเยอะให้เราไปเลือก กดรับ คนเพื่อนที่เป็นคนไทยก่อนนะคะ แต่ว่า กด Facebook เนี่ยมันจะมีอยู่นะคะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะ กดรับ ตะบี้ตะบันกดรับนะคะ เพราะวันหนึ่งเขาให้รับได้แค่ 50 คนนะคะ ทีนี้ การกดรับ 50 คนก็ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันรับทีเดียว 50 คนไม่ได้ไม่งั้นคุณโดนบล็อกนะคะ บอกไว้เลย มันจะมีวิธีเช่น ในวันหนึ่งถ้ามันมีมา เหมือน 300-400 คนนะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะคะ ถ้ามันมาขนาดนั้นนะคะ ทยอยรับค่ะ วิธีการกดรับนะคะก็คือ ให้คุณไปทยอยกดรับ 10 คน 10 คนแล้วก็ คุณหยุดก่อน คุณไปดูคลิปของคนอื่น ไปทำตามที่เราบอกค่ะ กดไลค์กดแชร์ แล้วประมาณ1หรือถึง2ชั่วโมง คุณกลับมาใหม่ ไปกดรับที อีก 10 15 ถึง 20พอครบแล้วเนี่ย คุณก็ออกมาแล้วคุณก็ไปดูคลิปคนอื่น ไปมีส่วนร่วมมาสัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ ไปแล้วก็เข้าไปกดรับอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ มันจะสามารถรับได้มากกว่า 50 คน แล้วก็ไม่โดนบล็อกด้วย คือเขาจะจับ เพราะว่าถ้าคุณตะบี้ตะบันเนี่ย จะรับให้ได้ 50 คนแบบนี้คุณโดนบล็อกแล้วคุณจะเสียเวลามาก แต่ถ้าคุณทำตามวิธีนี้นะคะ คุณไม่โดนบล็อกแล้วคุณจะรับเพื่อน ได้เร็วมากนะคะ แล้วพอมันครบ 50 คนเนี่ย คุณต้องดูด้วย พอ กดรับ 50 คนแล้วเนี่ย ให้คุณ ลองทำวิธีเดิมแต่ว่า ไอ้ส่วนที่มันเกิน 50 คนน่ะ คุณต้องทยอยทีละ 5 ค่ะ 5 6 5 6 แล้วก็ออกมาทำเหมือนที่บอกค่ะ ด่านแรกนะคะก็คือ ถ้าเรามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนเป็นระยะเวลา 60 วัน อันนี้คือ เราจะเปิดสร้างรายได้โดยการได้ดาวนะคะ แต่ว่า ทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คืออันนี้ เดี๋ยว Facebook อ่ะเขาจะแจ้งเตือนแล้วก็ส่งเครื่องมือในการเปิดสร้างรายได้มาให้เราเองนะคะ ไม่ใช่ว่าพอ ครบ 1,000 คนโอ้ยฉันครบแล้วไม่ใช่นะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้าเริ่มทำคลิปนะคะแล้วคลิปคุณเนี่ย มันปังแล้วมันยอดวิวได้ ชั่วโมงได้นะ ไม่จำเป็นต้องถึง 1,000 คนด้วยซ้ำค่ะเดี๋ยว Facebook อ่ะเขาก็จะมีข้อความโดยการส่งเครื่องมือเปิดสร้างรายได้มาให้เราเองค่ะ ด่านแรกที่ก็คือพอถ้าสมมุติว่าเรามีเครื่องมือเปิดสร้างรายได้มันก็คือรายได้จากการได้ดาวนะคะ จากการได้ดาวถ้า เราปล่อยคลิปออกไปแล้วมีคนถูกใจแล้วให้ดาว ดาวหนึ่งดวงก็คือ สมมุติว่าเท่ากับ1 US ดอลลาร์สหรัฐนะคะ อันเนี้ย มันก็คือ เราก็จะมีรายได้จากตรงนั้น แล้วด่านที่2ก็คือเมื่อเรามีคนติดตามครบ 5,000 คนแล้วคลิปเราเนี่ย มันสามารถ เปิดสร้างรายได้โดยการมีโฆษณา ซึ่ง Facebook เขาก็จะเอาโฆษณาเนี่ยมาลงในคลิปของเรานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณอาจจะไม่ต้องถึง 5,000 คนก็ได้แต่อยู่ที่คลิปคุณมีคุณภาพแล้วมันเข้าถึงแล้วแบบ คนดูแล้วมันมีประโยชน์กับคนดูน่ะคุณก็ไม่ต้องถึง 5,000 คนก็ได้นะคะ ชั่วโมง มันได้เนี่ย 60,000 ชั่วโมงเนี่ย คือเขาก็จะใส่โฆษณาให้คุณเลยแล้วมันก็จะมีเครื่องมือมาเตือนคุณเลยว่าคลิปคุณเนี่ยเปิดสร้างรายได้โดยการมีโฆษณาเหมือน YouTube อะค่ะถ้าเกิดว่าผ่านกฎ ของเขาเขาก็จะมีโฆษณาให้เรา มีรายได้เลย เพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าทุกคนทำแบบใจเย็นๆแล้วก็ไปด้วยความมั่นใจค่ะไม่ต้องแบบรีบร้อนค่ะ คือถ้าทำไปแบบถูกต้องแล้วก็ มี ให้เราคิดว่า เราจะทำอะไรที่แบบ ทำคลิปให้คนเข้าถึงแล้วมีประโยชน์น่ะคนเข้ามาดูอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ ฝากไว้นิดนึงนั้นก็คือว่าบางคนนะคะ จะทำคลิปโดยที่ถ่ายคลิปลูกอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นมีสิทธิ์อาจจะโดนแบนนะคะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเด็กนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคลิปที่เหมือน เป็นคลิปครอบครัวแล้วมีพ่อแม่ มีญาติมีอะไรที่เราทำกิจกรรมร่วมกันอันนั้นได้นะคะแต่ว่าถ้าไปถ่ายแบบคลิปแบบเดี่ยวๆของเด็กแล้ว บางทีเด็กกำลังร้องไห้หรือทำอะไรที่เราคิดว่าเราอยากจะแบบแชร์อันนั้นนะคะมีสิทธิ์โดนแบนหรือเฟซปิวก็คือโดนยึดเลยนะคะเพราะว่ามันมี คนในเฟซเขาเคยมาโพสต์นะคะว่าเขาก็อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับลูกเขาอะไรเงี้ยแต่แบบว่าอยู่ๆโดนแบนแบบ ไม่รู้ตัวไม่รู้สาเหตุแต่จริงๆแล้วมันคือการผิดกฎชุมชนของเขานะคะเพราะว่าการทำคลิปที่เกี่ยวกับเด็กอะ เขาถือว่าเป็นกฎที่นี่มากเพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเด็กนะคะ ไม่ว่าคุณจะบอกว่าเป็นลูกของคุณอะไรมันก็ไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นให้เราทำคลิปที่ ทำอาหารหรือว่า เชิงท่องเที่ยวหรือให้ความรู้การเกษตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการเข้าถึงก็จะ เราว่ามันโอเคนะคะยิ่งต่างจังหวัดน่ะเห็นเขาทำคลิปแบบว่าทำอาหารยิ่งอีสานบ้านเรานี่คือทำเก่งกันมากนะคะถึงเขาจะทำแบบผิดๆถูกๆแต่ว่า เขาก็ยังคิดจะทำอะค่ะทำแบบ คลิปทำอาหารอีสานอะไรเงี้ยก็คือ ก็โอเคเลยนะคะแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะก็คือ เราก็ไม่รู้ว่ายังมี อาจจะให้รายละเอียด ไม่ครบถ้วนนะคะแต่ว่าถ้าใครดูแล้วแล้วก็มีปัญหาหรือข้อสงสัยมาคอมเมนต์ในคลิปได้นะคะแล้วเข้ามาดูแล้วจะมาตอบให้ เพราะว่าบางทีเราคิดว่าเราก็ให้ละเอียดพอสมควรนะคะเนาะสำหรับ คลิปนะคะทั้ง EP 1 EP 2 นะเพราะมันยาวอยากจะพยายามที่จะอยากจะให้มันจบในคลิปเดียวกันแต่มันยาวมากนะคะก็คือ ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เข้ามาดูนะคะแล้วคลิปหน้าเราจะ มาสอนวิธีการ พูดบางคนพูดยังพูดไม่ได้อยากจะพูดได้ฉันไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีสิ่งที่เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ย ว่ามันทำยังไงแล้วมัน นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะสำหรับ EP 2สวัสดีค่ะ